ที่ตรงโบสถ์ได้ไหมเดี๋ยวจะให้คนไปยกมา <laughs> อ่ะขอแรงผู้ชายไปยกเก้าอี้ข้างโบสถ์มาหน่อยปะมีอยู่ประมาณร้อยกว่าตัว เนี่ยยกมาแจกหน่อยเร็ว นู่นข้างโบสถ์เลยนะจ๊ะอยู่ในพิธีอย่างนี้ดีอย่างหนึ่งนะ
เลย นะ พระอาจารย์
มั่นๆนะครับ
พระอาจารย์แก้วนะพระประหลัดแดงนะกาโลเจ้าวาดวัด
พอเรานั่งอย่างนี้แบบเรียบง่ายนะครับ ใครที่นั่งไม่ไหวก็นั่งเก้าอี้นะ
หกตองนี่เองนะคะที่ได้
นะ ตามโขดหินนั่งได้
เมตตา
นะครับตามโขดหินนั่งได้
ตู้เย็นหลังนี้มาเป็นรางวัล มาไทยตลาดกัน
นะ อ่ะนั่งโบสถ์ตรงนี้ลูกศิษย์ท่านถูกรางวัลที่หนึ่งมาทุกคนเลย อ่าอันนี้พูดเรื่องจริงนะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการ เสริมพิธีเหนือดวงของเราด้วยนะครับพิธี จินดามณีใหญ่พระสังเรียกทรัพย์เนี่ยนะ ไม่ได้มีกันทุกปีวัดหุบบอนก็ ครั้งนี้ครั้งเดียวได้เลิกเหมาะได้เลิกที่เป็นมงคลก็คือวันนี้นะครับ อ่าหมดแล้วหมดเลยนะพานครู อ่ามาได้เลยจ้ะมาได้เลย สาธุจ้ะหยิบพานเลยจ้ะหยิบเลยจ้ะพานละเก้าสิบเก้าบาทอ่าใส่ตู้ได้เลยนะครับหยิบเองได้เลยจ้ะ สาธุ อ่ะมาได้เลยใครยังไม่มีพานครูเข้าสู่พิธีเดี๋ยวก็ ไม่ได้เข้าพิธีเขานะนะถือว่ามาแล้วถึงวัดแล้วอีกสิบอ่ะอีกยี่สิบนาที ครับอีกยี่สิบนาทีสุดท้าย นะเดี๋ยวหลวงพ่อจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะมาแล้วใครจะเข้าพิธีมาเลย